ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีพี่เสี่ยทุกๆท่านเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่กับซางบ้านทุ่งอีกมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้ซางบ้านทุ่งพามาอัปเดตในเรื่องของโครงสร้างก่อนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ว่าอันโครงสร้างเป็นจั่งใดเนาะครับ บางทีก็คลิปหลังๆพ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะครับผม มื้อนี้ก็พามาอัปเดตในเรื่องของโครงสร้างก่อนเนาะครับผม ในส่วนของโครงสร้างของเฮาเนาะครับ โครงสร้างของเฮามันสิ เหล็กเฮาสิเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่เนาะครับผม รอบนอกเนาะครับ แล้วก็สิมีแล่นตรงตรงกลางอีกสองเส้นเนาะครับ ในส่วนที่แท็กเหยียบเนาะครับ เฮาสิใส่เหล็กรางน้ำหน้าสี่ครับผม แต่ว่าในส่วนที่ว่าแท็กบ่ได้เหยียบเนาะครับ ตรงกลางช่องกลาง เฮาสิบ่ได้ใส่เหล็กหน้าสี่เนาะครับ เฮาสิใส่เหล็กรางน้ำหน้าสามแทนเนาะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รถเกี่ยวบ่ได้เหยียบเนาะครับผม กะทางเฮาก็ใส่เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามสลับกับเหล็กฉากนะครับ ทุกระยะ 40 เซนเนาะครับผม เทรลเลอร์ตัวนี้เฮาพลิกมาอยู่ด้านล่างเนาะครับผม ด้านล่าง ชุดดุมเฮาก็สิเป็นดุมหน้ารถกระบะครับผม ดุมหน้ารถกระบะ อันนี้คือแกนเพลาเขานะครับ แกนเพลาเขาสิบ่ใหญ่เนาะครับผม แต่เนื้อเหล็กเขาสิเป็นเหล็กแข็งเนาะครับ บ่คือเนื้อเหล็กที่เฮาเอามากลึงครับ ถ้าเป็นดุมกลึงเฮา เหล็กเฮาสิเป็นแบบนี้ครับ สิเป็นเหล็กธรรมดาครับ เวลาลูกปืนแตก เวลาลูกปืนแตก เศษเหล็กเศษหยังเขาก็เสียดสีกับแกนเพลาที่เฮากลึง เวลาเฮาซื้อในส่วนของลูกปืนใส่ใหม่ อาจสิบ่แน่นคือเก่าเนาะครับผม แต่ถ้าเป็นดุมรถกระบะ เหล็กเขาสิเป็นเหล็กเหนียวครับ เป็นเหล็กแข็ง เขาก็สิรับในการเสียดสีของลูกปืนที่แตกไปได้ระยะหนึ่งครับ เวลาเฮาเปลี่ยนลูกปืนก็สิแข็ง สิแน่นคือเก่าครับผม เหล็กเฮาก็ประมาณนี้ครับ เหล็กใหม่ มอก. ครับผม เหล็กใหม่ มอก. ครับผม ทุกเส้นเนาะครับ ทุกเส้น เหล็กที่เฮาสั่งมาก็สิเป็นเหล็กใหม่ อันนี้ถ้าเฮาเสร็จแล้วก็สิรูปร่างหน้าตาเขาครับผม อันนี้ย้อนแสงจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับผม รุ่นนี้เป็นสเปคพื้นเต็มขึ้นรถเกี่ยว DC 70 นะครับผม ความกว้างเขาอยู่เมตร 90 ครับ ความยาวอยู่ที่ 4 เมตร เฉพาะพื้นใช้งานเนาะครับผม ในส่วนบันไดนี่เฮาสามารถถอดได้ครับผม ถอดได้ ย้อนแสงจักหน่อยครับผม ก็ในส่วนของบันไดนี่ บันไดสิยาวเมตร 50 ครับผม เวลาเฮาปีนขึ้น รถเกี่ยวก็สิบ่เชิดแฮงครับผม บันไดอาจสิยาวจักหน่อยครับผม ถ้าบันไดสั้นเวลาขึ้นมันสิชันครับผม สิอันตรายจักหน่อยสำหรับมือใหม่กำลังหัดขึ้นเนาะครับผม ชุดดุมเฮากะเป็นดุมหน้ารถกระบะครับ กระทะเฮากะสิเป็นขอบ 15 ครับผม รุ่นยางกะสิประมาณนี้ครับ สิมี 2 เกรดเนาะครับ เกรดยาง 205 กับ 215 ขอบ 15 เนาะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหากะสอบถามเข้ามาได้ครับ ลำนี้กะราคาอยู่ที่ 39,000 ครับผม บ่ไกลกันกะส่งฟรีเนาะครับผม และอีกรุ่นหนึ่งที่ตรงกลางผมบ่ได้ปูเนาะครับผม รุ่นนั้นสิราคาอยู่ 37,000 บาทครับ แต่ขนาดสเปคคือกันครับ แต่ผมสิเว้นตรงกลางเนาะครับ บ่ได้ปูแผ่น ราคาเขาก็สิอยู่ 37,000 นะครับ กะลดในส่วนที่เฮาบ่ได้ใส่แผ่นครับ แผ่นกะสิบ่หมดหลายส่ำพื้นเต็มเนาะครับ ราคาก็สิอัพลงมาครับผม กะลำนี้กะเฮากะเตรียมไปส่งแล้วครับ ตัวนี้เฮาสิไปส่งให้พ่ออยู่จังหวัดหนองคายครับ จังหวัดหนองคาย พ่อก็มาเบิ่งของมัดจำไว้เนาะครับผม ก็ขอขอบคุณอีพ่อทางหนองคายหลายๆ ครับผม กะมื้อนี้กะพามาอัปเดตในเรื่องของโครงสร้างเป็นสัดส่วนมากเนาะครับผม ให้เบิ่งโครงสร้างว่าโครงสร้างเฮาเป็นจั่งใดเนาะครับผม ลางเทื่อคลิปหลังๆ กะบ่ได้เห็นเนาะครับ กะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องรับชมใหม่อีกเนาะครับ อันนี้สำหรับพื้นเฮาเนาะครับ พื้นเฮากะสิเป็นพื้นตีนเป็ดเนาะครับ บางรุ่นกะเอิ้นพื้นลายเนาะครับ แต่ว่าแต่ที่พื้นที่เนาะครับผม เวลาเฮาแล้วกะเฮาก็สิมีการเก็บงานครับ เก็บงานเจียในส่วนของขี้เหล็กออกเนาะครับผม ตัวนี้เฮากะเจียแล้วเฮากะทำการรองพื้น ลงสีรองพื้นเนาะครับผม งานเทรลเลอร์แต่ละโตเนาะครับ เฮาใช้ระยะเวลาในการขึ้นตัวหนึ่งเนี่ย ถ้ารวมพร้อมส่งเนาะครับ เสร็จเป็นตัวเทรลเลอร์คือตัวเมื่อกี้นะครับ คือเมื่อกี้ก็ระยะเวลาเฮาต่อสิอยู่ประมาณ 4 มื้อนะครับผม มื้อที่ 5 เฮาก็สามารถจัดส่งพ่อแม่พี่น้องได้ครับผม ตอนนี้เฮาก็มา ลงสีแล้วครับตอนนี้ อันนี้ลงสีแล้ว อันนี้เป็นสีรองพื้นนะครับผม เป็นสีรองพื้น ชุดดุมเฮาเนี่ย เฮาสิเช็คในส่วนของลูกปืนอัดจาระบี เฮาสิเช็คช่วงนี้แหละครับผม เฮาก็สิถอดเช็คในเรื่องของลูกปืนยังอยู่ในสภาพดีบ่ดี ถ้าบ่ดีเฮาก็เปลี่ยนใหม่ครับ อัดลูกปืน อัดจาระบี ล้างลูกปืนให้ใหม่เนาะครับผม พี่น้องเอาไปใช้งานก็สิได้มั่นใจเนาะครับผม ก็พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม มาพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดได้ครับ ราคาก็ตามนี้เนาะครับผม รุ่นพื้นเต็มก็สิราคา 39,000 เนาะครับผม ในส่วนของรุ่นตรงกลางเฮาบ่ได้ปูก็สิราคา 37,000 บาทครับ สเปคขึ้นรถเกี่ยว DC 70 ของคูโบต้าเนาะครับผม แล้วก็ของสเปคของขึ้น 93 95 เนาะครับผม ก็ราคาพื้นเต็มก็สิอยู่ 43,000 บาทเนาะครับผม อัพราคาขึ้นมาขึ้นเป็นรุ่นรถเกี่ยว DC 108 ก็สิอยู่ราคา 53,000 เนาะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังหาขึ้นรถขนาดไหนสเปคไหนก็สอบถามซางบ้านทุ่งเข้ามาได้ครับผม 0878694063 นะครับผม หรือว่าแอดไลน์ อยู่ไกลกันก็วิดีโอคอลดูของได้ครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าแนะนำก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้ซางบ้านทุ่งก็อัปเดตงานให้พ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม มื้อหลังสิเอาคลิปดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งอีก มื้อนี้กล่าวคำว่าสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับผม